หนูกินยาคุมฉุกเฉินวันอังคาร ตอนนี้ประจำเดือนมาแล้วเป็นอะไรไหมคะ เพราะประจำเดือนมาเร็วเกินค่ะ น้องคนถามไม่ได้กดติดตามช่องนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นคลิปไหมอย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนนะจ๊ะคำถามแรกค่ะ คุณมั่นใจได้ยังไงคะว่ามันเป็นประจำเดือน เพราะหนึ่งในอาการข้างเคียงที่สำคัญจากการกินยาคุมฉุกเฉินคือความผิดปกติของประจำเดือนค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็คือมักจะมีเลือดคล้ายประจำเดือนออกมาภายใน เจ็ด วันหลังจากการกินยาคุมฉุกเฉินนะคะ หรือมันอาจจะออกมาช้ากว่านั้นก็ได้ ปริมาณเลือดไม่ได้สามารถบ่งบอกได้ว่ามันคือประจำเดือนจริง ๆนะคะ สิ่งที่สำคัญคือมาตรงวันที่คุณควรจะเป็นประจำเดือนหรือเปล่า หรือมาใกล้เคียงกับช่วงเวลานั้นหรือเปล่า อันนั้นถึงจะมั่นใจได้ค่ะว่าเป็นประจำเดือน ฉะนั้นคุณควรที่จะรู้นะคะว่าประจำเดือนคุณจะต้องมาวันไหน ใครอยากรู้เรื่องนี้เขียนคอมเมนต์บอกค่ะ แล้วจะมาสอน ดูจากประโยคที่ถามนะคะ บอกว่าประจำเดือนมาเร็วเกิน แปลว่าหนูน่าจะรู้วันที่หนูควรจะเป็นประจำเดือนค่ะ ฉะนั้นรอให้รอดก่อนนะคะ โดย ยี่สิบเอ็ด วันหลังจากการกินยาคุมฉุกเฉินตรวจการตั้งครรภ์อีกทีหนึ่งนะคะ